คลิปนี้จะพาทุกคนไปชมเจ้า Honda CR-Z นั้นเพื่อนนี่เลย บอกเลยว่าคันนี้ตัวตึงจากโคราชเลยนะเพื่อนแต่งสุดมากไม่รู้ว่าแบบโอ้โหมีอะไรจะแต่งต่อนะเพื่อนนะคันนี้คือของแต่งแบบเยอะมากคิดว่าทะลุล้านแน่นอนเพราะว่าเจ้าของจำราคาไม่ได้นะเพื่อนเขาแต่งมาแบบโอ้โหสภาพนี้นะใช้ระยะเวลาประมาณสิบปีนะเพื่อนนะกว่าจะได้ทรงแบบนี้ เอาจริงผมเคยถ่ายคันนี้ไปน่าจะสักห้าปีที่แล้วแล้วนะเพื่อนสมัยช่วงทำช่องแรกๆนะเพื่อนเนาะ คือแบบมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย CR-Z อะทุกคนเนี่ยผมก็แบบน่าจะเป็นคันเดียวเลยนะที่ผมเคยถ่ายลงช่องอะดูดิ คือโหดมากเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาไล่กันนะเพื่อนว่า CR-Z คันนี้ของพี่ตั้มแกทำอะไรไปบ้างบอกเลยว่ารายละเอียดบางอย่างอาจจะพูดไม่หมดนะเพื่อนเพราะว่ามันเยอะมากมันเยอะแบบเยอะจริงๆทุกคนคือมันไม่มีอะไรให้ลงแล้วอะมีแค่อย่างเดียวที่มันเดิมนั่นก็คือตัวโครงรถอย่างเดียวเลยนะเพื่อนนอกนั้นคือทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเบิกใหม่หมดเลยเพื่อนคือมันไม่มีอะไรที่แบบมันเดิม original ของ CR-Z เลยนะเพื่อนนะใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมเจ้า CR-Z คันนี้กันแล้วผมไปไปครับทุกคนไปชม Honda CR-Z กันเลยครับผมไปหาทางพี่ตั้มเลยพี่ตั้มสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้รบกวนมาชม
สวัสดีครับ
CR-Z พี่ตั้มหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมก่อนที่จะไปดูของแต่งถามนิดนึงพี่ตั้มคันนี้เป็น CR-Z ตัวไหนปีไหนนะพี่
อ่ามันเป็น CR-Z ปี สองพันสิบสาม ครับ
อ่าครับผมอันนี้ผมถามเพิ่มนะพี่ปกติ CR-Z นี้คนนิยมเอามาแต่งกันไหม
ก็มี เยอะเหมือนกันเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ในกลุ่มที่ผมทำก็คือ CR-Z Owner Thailand ผมรวมได้ประมาณ
อ่าครับพี่
ทั้งประเทศประมาณร้อยร้อยกว่าคัน
อ่าครับพี่ของพี่น่าจะระดับประเทศเลยปะเนี่ยแต่งแบบเนี้ยใช่ไหม
ก็ น่าจะ แทบจะไม่มีที่แต่งแล้วครับเปลี่ยนแทบจะทั้งคันแล้ว
แท้แท้อันง่ายคือน่าจะเหลือแค่โครงที่มันเป็นเดิมๆหน่อยพี่อันนี้ถามต่อพี่ทำไมถึงชอบ
ครับ
CR-Z อ่ะพี่ตั้ม
ชอบที่รูปทรงมันครับมันดูล้ำตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่
อ่าฮะ
เห็นครั้งแรกมันประมาณปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสองที่
อ่าครับผมครับผม
ที่รถ เขาเอามาโชว์งานที่ Impact เมืองทองครับ
อ่าครับพี่อ่าได้เลยเดี๋ยวเรามาดูของแต่งอันนั้นเพื่อนว่า Honda CR-Z คันนี้มีของแต่งอะไรบ้างเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยบอกว่าคันนี้แต่งทั้งคันเพื่อนอ่ะอย่างด้านหน้าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างอ่ะพี่ตั้ม
ด้านหน้าก็ กันชนหน้าเป็น Final Label ครับ
อ่าครับ
ไฟหน้า Final Label แล้วก็ ตัวยิ้ม
อ่าฮะ
เป็นของ Modulo Final Label
อ่าครับพี่
ตัวครอบ ครอบสปอตไลท์
อ่าฮะ
เป็น Modulo Final Label
อ่าครับผม
ลิ้นหน้าเป็น Modulo Final Label
อ่าครับผม
สปอตไลท์เป็นของเอ่อ Honda Access
อ่าครับพี่
หูลากคัตโกะ
อ่า
เอ่อกรอบป้ายทะเบียนคัตโกะ
อ่าครับ
แล้วก็ ตาโลโก้ไฮบริดตัว
อ่าครับพี่
H นะครับ
อ่าครับ
ฝากระโปรงหน้าเป็นของฟิล
อ่าครับพี่โอ้โห
คาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนไฟเบอร์
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ช้าๆนะเพื่อนแสดงว่าด้านหน้านี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยถูกไหมพี่ตั้ม
ใช่ครับ
โอ้โหชุดใหญ่เลยเพื่อนเดี๋ยวผมไล่แต่ละจุดดีกว่าไฟหน้าเปลี่ยนเนาะพี่ตั้มเนาะ
ครับ
Final Label อ่าหนึ่งชิ้นนะเพื่อนไฟหน้ากันชนหน้าเปลี่ยนเพิ่มถูกไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
Final Label นั้นเพื่อนแล้วก็จะมีตรงนี้
ครับ
ที่ใส่เพิ่มมาอีก
ใช่ครับ
Final Label ตรง นี้นะ
Final Label
นี่
มันจะเป็นสีเงินครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
ถ้าเป็นของเดิมมันจะเป็นสีดำ
โอเคแล้วก็จะมีตัดหมอกแอสเซท
กรอบกรอบอันนี้จะเป็นสีเงินแล้วก็ ไม่ของโมโดโล Final Label เหมือนกัน
อ่าฮะฮะ
ตรงนี้มันจะเรียบครับถ้าของเดิมมันจะเป็นตะข่าย และไม่มีสีเงิน
อ๋อ อ่าครับพี่ครับพี่โอเคแล้วก็จะมีลิ้นหน้าเพิ่มอีกเนาะพี่เนาะ
ลิ้นหน้าก็เป็น Final Label
Final Label โอ้โห
โมโดโล
อันนี้คือเฉพาะชุดหน้านะทุกคน
ครับ
แล้วก็จะมีฝั่งนี้อีก กรอบป้ายทะเบียนคัตโก
ครับ
มีหูลากด้วยถูกป่ะพี่
หูลากคัดโก
หูลากก็เป็นคัตโกโอ้โหแบนหมดเลยนะเพื่อนชุดหน้านะ
ครับ แท้หมดทั้งคัน
ฝากระโปรงเปลี่ยนเพิ่มถูกไหมพี่
ครับ ฟิว
อันนี้เป็นฝากระโปรงคาร์บอนฟิลถูกไหมพี่
ครับฟิว
ฟิลโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างเดิมเลยคันนี้มันสีอะไรอะพี่
สีขาวครับ
สีขาวอันนี้ก็ไปทำสีใหม่เนาะ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเขียวอะไรพี่ตั้ม
เขียวมุกครับ
เขียวมุกโอเคเออสีสวยมากเลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างด้านข้างก็จะมีเปลี่ยนล้อมาด้วยถูกไหมพี่ตั้ม
ครับ ล้อเป็น W Work ครับ เอส วัน
ก็เป็นตัว เอส วัน อันนี้มันเป็นสองชิ้นหรือว่ายังไงนะพี่
เป็น แยกชิ้นครับ
อ๋อแยกชิ้นโอเคโอเคอ๋อตรงตรงก้านเขาจะเป็นสีขาวนะพี่เนาะขอบตรงก็จะเป็นสีเงินพวกหมุดตรงเนี้ย
สองชิ้น ใช่ ไม่ไม่อันนี้ผมมาทำสีตัวแรกมันเป็นเป็นโครเมียม
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็คือพี่ตั้มจะทำแค่สีเฉพาะตัวก้านถูกไหมพี่
สีโครเมียม ใช่ตัวก้านผมทำสีใหม่
โอเคโอเคประมาณนี้
น็อตล้อก็เป็น Top Fuel เอ่อ chromoly
ท็อปฟิลอ่าน็อตล้ออ่าครับพี่
เบรกเป็น Spoon ผ้าเบรกเป็นเอ่อดิกเซลเอ่อสีสีทอง
อ่าครับผม นิกเซล อ่าครับพี่ครับพี่
ตัวท็อป
โอเคจานมีซอสล่องเนาะ
จาน Spoon เทาะร่อง
จาน Spoon ซอสล่องโอเคยางโยโกฮาม่าตัวแอดแวนนะพี่เนาะโอเคต่อไปช่วงล่างนิดนึงพี่ตั้ม
ตรงรุ่น ครับ ครับ
CRZ โหลดเตี้ยๆแบบนี้ใช้โช้คอะไรนะพี่
โช้คเอ่อ ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่เป็น Tein Monoflex Sport Monoflex
อ่ะฮะ
ปรับสามที่สองระดับ
โอเคอันนี้กดสุดไหมเนี่ยพี่ตั้ม
อะไรครับ
โหลดสุดไหม
สุดแล้วได้แค่นี้นี่มันชิดแล้ว
สุดแล้วใช่ไหม
มันมันถ้าเอาลงอีกมันต้องทำเยอะมันมันจะขับยากขับไม่ได้มันใช้งานไม่ได้
อ่าครับพี่เออแต่อันนี้ก็ถือว่าทรงกำลังดีนะพี่เนาะ
ใช่
ทรงกำลังดีแล้ว
fitment
เออเป๊ะเลยอ่ะ
ปรับมันเป๊ะ
เนี่ยทุกคนผมไม่ดู
ปรับใหม่มันเป๊ะ
เป็นไงเป๊ะเลยไหม จ้ำติดไหมเนี่ยพี่ติดไหม
ก็สีอยู่
นิดนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เนี่ยสีหมดเนี่ย
เออแต่ทรงสวยมากเลยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราพา
นิ้วยัดไม่เข้า
พาไปดูด้านข้างเพิ่มนะอย่างกระจกมองข้างอันนี้เราเปลี่ยนเพิ่มนะใช่ปะ
พับ Spoon ครับ
เป็น Spoon แล้วก็จะมีไฟเพิ่มด้วยนะเนี่ย
ไฟแอล อี ดี มันจะมีเฉพาะ Spoon CRZ
อ่ะฮะ
เลนจะเป็นเลนฟ้า
ก็แสดงว่าจะต้องแพงกว่ากระจก
ปรับมือ
Spoon ทั่วไปถูกป่ะพี่
เวลาปรับ เวลาพับมันพับมือครับอย่างนี้
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห แต่ไม่ค่อยเห็นคนที่ใส่ Spoon มีไฟอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ
มี ไม่มันมันมีเฉพาะ CRZ ที่เป็น ที่เป็นของแท้แล้ว
อ่าครับพี่
แล้วมันจะมีไฟ
อ๋อ
รุ่นอื่นไม่มีไม่มีไฟ
โอเคพี่โอเคเข้าใจละเข้าใจละโอเคอ่ะมีกระจกหนึ่งแล้วนะเพื่อนแล้วก็มีกันศาสตร์นะพี่เนาะ
ไม่มีไฟเลี้ยว ครับ ครับกันศาสตร์
มีกันศาสตร์ โอเคมีกันศาสตร์ตรงนี้ทำเพิ่มได้ไหมเนี่ยพี่ตรงนี้
อันนี้ตามจริงมันจะเป็นแผ่นโมดูโลแต่อันนี้ผมพ่นเอาเหมือนกันมันเป็นสีบอล
อ่าครับพี่ เอาพ่นนอนเลยเหรอโอ้โหสุดมากเลย
พ่นเอา มือมือจับมีปุ่มแล้วก็
อันนี้ก็เปลี่ยนเพิ่มอีกเหรอมือจับ
เปลี่ยน
โอ้โห
ตัวนอกมันจะเป็นปุ่ม
อ่าครับพี่ครับพี่
แล้วก็ นี่ครับเป็นของสปูน
เขาเรียก shark fin นะพี่เนาะไอ้ตรงนี้ฟินนั้นเพื่อนก็คือเป็นของโมดูโล
ตัว ฟิน ครับ ครับ
โอ้โหเออแต่สวยมาก
ไม่ไม่ใช่มาดูโลครับของสปูน
ออกของ Spoon อ๋อแต่แต่สวยมากเลยนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้าย อย่างด้านท้ายมีทำอะไรบ้างพี่ล้อหลังเนี่ย
ล้อหลังก็ทำสีขาวครับ
อ่าก็เหมือนล้อหน้าเนาะ
ใช่
เบรกหลังทำเพิ่มไหม
เบรกหลังเบรกเดิมทำสี
เอาเบรกเดิมทำสี
เปลี่ยนเอ่อเสาะร่องจานแล้วก็เปลี่ยนเบรกเป็นเน็กเซอร์สีแดง
อ่าฮะ อ่าครับพี่
แล้วก็มีน็อตล้อมี hub ring
อ่าฮะ
น็อตล้อของท็อปฟิล
อ่าครับพี่อ๋อก็จะเหมือนชุดหน้าเนาะ
ใช่แล้ว
เหมือนชุดหน้า
แล้วก็ ตอนแรกผมใส่มันอันนี้รุ่นใหม่นะรุ่นเก่ามันจะเป็นรู
อ่าฮะ อ่าครับพี่
อันนี้รุ่นใหม่เป็นหัวปิดน็อตมันจะไม่เป็นสนิม
อ๋อ
ถ้ารุ่นเก่าผมเคยใส่ข้างในเกลียวจะเป็นสนิม
อ่าครับพี่ครับพี่
อันนี้รุ่นใหม่มันเป็นหัวปิด
โอเค อ่าครับประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมพา
แล้วก็มี จุก
จุก
ของ W Work
W Work เป็นสีออกน้ำเงินนะเพื่อนโอเคอ่าเดี๋ยวเรามาดูท้าย
น้ำเงิน
อย่างท้าย CR-Z คันนี้มีอะไรบ้างนะพี่ตั้ม
ท้ายก็กันชนหลังจะเป็น Final Label ทั้งชิ้นนะครับ
อ่าฮะ
เนี่ยโมดูโล
อ่า
ตัวแผ่นแผ่นแผ่นปิดฝาท้ายนี่เป็นของโมดูโล
อ่าครับพี่
สังเกตตรงที่ ตามันจะนูนขึ้น
อ่าครับพี่
แล้วก็ พวกโลโก้แต่งแล้วก็ไฟนี่ก็เปลี่ยนครับ
อ่าฮะ
ไฟท้าย มองถ้าไม่บอกคือไม่รู้ครับมันจะเหมือนกันกับของเดิมแต่ว่า
อ่าครับพี่
ไฟมันจะเป็น Mugen อาร์ แซด มันจะโคมข้างในเป็นสีฟ้าต่างกันแค่นั้นเอง
อ่าครับ อ่าครับผม แสดงว่าชุดหลังนี่คือทำหมดถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ล่างขึ้นบนเดี๋ยวเนาะ
ครับ แล้วก็มีหูลาก
เอามีหูลากอีกโอ้โห
เจ เอส
สุดมาก
ท่อเป็น Mugen อาร์ แซด
อ่าครับพี่
กรอบป้ายทะเบียนก็คัดโกเหมือนกัน
โอเค อ่ะเดี๋ยวผมไล่แต่ละชิ้นนะเพื่อนมีกันชนหลังหนึ่งชิ้นที่เปลี่ยนมา
ครับ ครับ
โอเคแล้วก็จะมีหูลาก
ลืมอันนี้ด้วยปีกเป็นเอ่อของ Final Label Modulo
โอเคพี่อ่ะเดี๋ยวผมไล่ไล่ทีชิ้นหน่อยอ่ามีกันชนท้าย Final Label นะพี่เนาะ
ครับ ครับ
มีหูลาก
ครับ
แล้วก็จะมีท่ออันนี้เดินยังไงพี่เดี๋ยวไล่ท่อ
ท่อครับท่อก็ เอ่อหม้อพักเปลี่ยนเป็น
อ่าฮะ
Mugen อาร์ แซด
อ่าครับพี่
แล้วก็ท่อนกลางเป็นของโทดะ
อ่าครับพี่
header เป็นของ เจ เอส
โอ้โหแสดงว่าคนละสำนักกันหมดเลย
ใช่
<laughs> โอเคแล้วก็จะมีคาดหลังตรงนี้ที่เปลี่ยนนะพี่เนาะ
ครับ
ตรงนี้เปลี่ยนนะเพื่อนแล้วก็จะมี H ปกตินะเป็น H Hybrid เนาะพวกโลโก้เนี้ย เป็นของแต่งหมดเลย
ใช่เป็น W Work ของแต่งสติ๊กเกอร์
โอเคแล้วก็จะมีไฟท้ายเป็นไฮบริดนะพี่เนาะ
ไฟท้ายเป็นของ Mugen อาร์ แซด
อ๋อเป็นของตัว Mugen อาร์ แซด
เนี่ยเป็นโคมฟ้า
อ๋อเป็นโคมฟ้าก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นไฮบริดอย่างเงี้ยถูกป่ะพี่
ครับ ใช่ของเดิมไม่มีมันจะเป็นใสไปเลยเป็น
โอเค โอเคพี่แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังตรงนี้
ใช่
โอเคจะมีสปอยเลอร์หลังอ่ะเดี๋ยวผมขอดูชุดข้างท้ายหน่อยพี่ตั้ม
ครับ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราไล่แต่จุดก่อนพี่มันเยอะมากเลยมีอะไรบ้างพี่ตั้ม
ครับ ก็มีอันนี้เอ่อถาดเป็นของ
ถาดนี่
ของ CR-Z ของแต่ง
เสียเสร็จอ่าฮะอ่าอ่าพี่
ครับ ลำโพงซับ
ลำโพงซับ
Formula X สิบนิ้ว
อ่าครับพี่
Power Power Blue
อ่าครับพี่
ค้ำเอ่อคัสโก
อ่ะเดี๋ยวผมไล่ก่อนนะค้ำมันเยอะมากเลยพี่ตั้ม
ค้ำคัสโก
อ่าไอตัวนี้ค้ำคัดโกะหนึ่งชิ้นนะอ่า
นะครับ ครับ แล้วมีค้ำอันนี้มองไม่เห็นอยู่ข้างใต้เป็นค้ำแบตเตอรี่อยู่ข้างบนแบตเตอรี่ของคันไซ
โอ้โหข้างใต้เหรอพี่
แล้วก็ ใช่ข้างใต้ข้างใต้เนี่ย
อ่าข้างใต้รถ
ข้างบนแบต
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็น X bar
X bar โอ้โหมันมีกี่ชิ้นมันเนี่ ยพี่
X bar มีครบหมดนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ อันนี้จะเป็นค้ำ
ค้ำอีก
คันไซ
คันใจ
ครับ
<laughs> ทำไมมันเยอะจังเลยอะพี่
แล้วก็ ค้ำไขว้ของคัสโก
อันนั้นคือ roll bar ถูกปะใช่ปะภายในคือ roll bar
แยกกันครับมันแยกชิ้นมันแยกชิ้นครับ
อ๋อแยกกันอีก อ๋อไอตัวคาร์บอนนี่คือต่างหากถูกปะ
ตั้งหากครับ
อ๋อไอตัวนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยดำๆเนี่ยอันเนี้ยต่างหากนะทุกคน
ใช่ ครับตั้งหากไม่เกี่ยวเลย
แต่ไอ้น้ำเงินที่อยู่ข้างในคือ roll bar ถูกปะพี่
ใช่ของคัสโก
roll bar ของคัตโกอีกทีนึงโอ้โหแล้วก็มีกล่องเก็บของเป็นมูเก้น
ทั้งคัน กล่องมูเก้นใช่
โอ้โหรายละเอียดเยอะมากอะพี่ โอ้โหชุดชุดท้ายน่าจะประมาณนี้เนาะ
แล้วก็ เบาะก็หุ้มผ้าแดง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดูภายในดีกว่าพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายใน
ครับ
อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในเพิ่มนะ
ครับ
อย่างข้างในเดี๋ยวไล่เบาะดีกว่าพี่
ครับ
เบาะก็จะเป็นเบาะเบาะบายเนาะ
เบาะบาย
อ่า
โลแม็กซ์
อ่าครับพี่
อ่า
เบาะบาย
เซต้าโฟรุ่นใหม่ล่าสุด
อ่าครับพี่แล้วก็
สีแดงแล้วก็
มี belt ทากาตะ
เบลทากาตะ
อ่าฮะ
นวมทากาตะ
อ่ามีนวมด้วยเหรอ
แล้วก็นี่ นวมพวกกันขาดผมสั่งไปแล้วไอ้นี่ยังไม่มาครับเหลือตรงเอว
อ่า อ๋อโอเคโอเคพี่
ของบายหมดเลยสีแดง
โอเค รางบายอ่ะ
แล้วก็มีกันขาดผ้าเบาะหลังบายเพิ่งมา
มีกันขาดผ้าบอกอ๋อไอตัวนี้
ใช่ที่เพิ่งใส่มาเมื่อวานนี่เนี่ยต้องมาดูตรงนี้ครับ
ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู
ของหลังข้างหลังมันจะเป็นกากเพชรไงครับอันนี้จะเป็นผ้าผ้าแต่งคือพันผ้ากันรอย
อ๋อ อ๋อนี่คือทำเป็นผ้าหลังแดงเลยเหรอ
ใช่ของบายเนี่ยจะมีตาบายอยู่ข้างล่างครับ
อ๋อโอเค ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นใครทำกันอ่ะเดี๋ยวเรามา
ไม่ใช่สั่งเป็นของแต่งหมด
ไล่ต่อแผงประตูมีเปลี่ยนไหม
แผงประตูเปลี่ยนเป็นของเอ่อ แซด เอฟ สอง
แซด เอฟ สอง
เนี่ยสังเกตดูอันนี้มือจับเป็น แซด เอฟ สอง มันจะ เป็นสีลมดำ
อ่าครับพี่
ถ้าเป็นของเดิมเป็นสีเงิน
อ่าครับพี่
ลำโพงจะไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ไม่เหมือนกับ แซด เอฟ หนึ่ง มันจะนูนขึ้นแล้วมีที่ใส่แก้ว
อ่า อ่า
แล้วอันนี้เป็นของแต่ง
อ่า
เป็นตัว Honda Access
อ่า
ไอ้ไฟ
อ่าครับพี่
เวลาตอนคืนเปิดมันจะเป็นสีฟ้า
โอเค
นี่ก็เปลี่ยนใหม่
มีสครับเพิ่มเป็นคาร์บอนด้วยนะ
สครับ เป็น เป็นของ Honda Access
โอเคพี่
ครบหมดรางตรงรุ่น
รางตรงรุ่นอ่ะต่อไปเดี๋ยวคันตรงนี้
พรมมูเก้นเพิ่งเปลี่ยนมาตรงรุ่น
ผมมูเก้นเพิ่งเปลี่ยนพวงมาลัย
พวงมาลัยก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ แซด เอฟ สอง
แซด เอฟ สอง
แล้วก็พวก ขอบพวกนี้
เป็นคาร์บอน
เป็นคาร์บอนแดง
เป็นคาร์บอนโอ้คาร์บอนแดงด้วยโอ้โห
ครับที่เท้าแขน
อันนี้ก็เปลี่ยนเพิ่มเหรอ
Honda Access ไม่มี
Honda Access เป็นเพิ่ม
ใช่ไม่มี
สั่งคอนโซลเกียร์ก็เป็นคาร์บอนแดงนะ
เป็นของแต่ง ถังขยะด้วย
ถังขยะก็ เอช เค เอส โอ้โห
ไม่ไม่ถังขยะของ Honda Access
อ๋ออันนี้ของ Honda Access โอเคพี่
ใช่อันนี้ก็ Honda Access นี่อันนี้เป็นเป็นลาย
อ๋อ
Kevlar แผ่นแผ่นปิดนี่
โอเคแล้วก็คอนโซลตรงนี้เป็นคาร์บอนแดงนะ
ใช่แล้วก็จอเป็น
จอ
เอ่อ เนี่ยครับ
ทำไมมันเยอะจังเลยพี่ของพี่
จอเป็นของ เอ เอ็ม เปลี่ยนใหม่
อ่าครับพี่ครับพี่
เจ็ดนิ้ว
อ๋อโอเค
แล้วก็ อันนั้น เอช เค เอส
อ่าฮะ
Fat Editor
โอเคพี่ประมาณนี้
แล้วก็วัดบูธ
บัตบูทตัวหนึ่ง
Getty Perfect D
เกดดี้
สีจอฟ้า
ไอจอนี้เปลี่ยนเพิ่มนะทุกคนเนี่ยจอนี้เปลี่ยนเพิ่ม
ไม่นี่นี่นี่ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงกรอบนี้เหรอ
นี่จะเป็นของเอ่อ Honda Access Modelo
อ๋อมันจะเป็นคาร์บอนด้านๆแบบนี้
ใช่ ใช่
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอดูเครื่องดีกว่าพี่ตั้ม
เครื่อง ทำใหม่หมดเป็นเอ่อ เอช เค เอส Supercharge
อ่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าตา supercharge นิดนึงนะทุกคน
เออลืมบอกตรงคอไอมันมีครอบโมเก้นแล้วก็จกเลนกระจกมองหลังฟ้าเป็นของ
กระจกมองหลังเนาะ
Spoon ครับ
โอเคพี่โอ้รายละเอียดมันเยอะจริงทุกคนคันนี้อ่ะ เรามาดูเครื่อง เดิมเลยมันพันห้าไฮบริดถูกป่ะพี่ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะฮะ
เครื่องก็มี เปลี่ยนคอ Spoon
คอ Spoon
คอไอดี Spoon ลิ้นปีกผีเสื้อ
อ่าครับพี่
Spoon
อ่าครับพี่
ตอนแรกอันนี้มันเป็นสีมันเป็นคอ Spoon เหลืองแต่ผมเปลี่ยนเป็นสี
อ่าครับพี่
Spoon แดง
อ่าครับพี่
คอไอดี Spoon แล้วก็ supercharge เอช เค เอส นี่ครับตัว supercharge
อืม
ตรงรุ่น
ครับพี่
แล้วก็ ชุดแต่ง
ชุดแต่ง
เคปขอบ Kevlar ของคันไซ
อ่าครับพี่
พวกฝาน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่เป็นของโมเก้นหมด
อ่าครับพี่
ฝาหม้อน้ำฝาน้ำมันเครื่อง
อ่าครับ
แล้วก็หัวฉีดเป็น เอช เค เอส
อ่าครับพี่
แล้วก็ อินเตอร์ อินเตอร์ต้องดูตรงนี้มันจะเป็นของ เอช เค เอส
อ๋ออินเตอร์เปลี่ยนเพิ่มเป็นเอช
โบวบาว เอชเค
เค เอส
เอส
อ่าครับพี่ครับพี่
แบตเตอรี่เป็นเอ่อลิเธียม
นี่ลูกละหมื่นนะ
ครับ
แบตเตอรี่ลูกละหมื่น
เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่แล้วก็
คาดแบตคัดโกะ
คาดแบะคัดโก
อ่าครับพี่
แล้วก็ ฮอตอินาซุมะไอตัว
balance ไฟกล่อง balance ไฟอ่าฮะ
ครับ แล้วก็มี ไอแม่เหล็กไอตรงเนี้ยอันนี้ฮอตอินาซุมะเหมือนกัน
ฮะแม่เหล็กเหรอ
เนี่ยน้ำมัน
โอเคพี่ระบบน้ำมันนะ
มันจะมีชุดอันนี้มาด้วยนี่ครับ อันนี้เพราะว่า ถุงอันนี้เอาไว้ที่ฉีดน้ำฝนน้ำกระจกเพราะว่าตรงนี้จะเป็น
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย
ของมันเลยครับแล้วมันจะเป็นกระบอกมันติดไงเพราะว่า
อ่าอ๋อมันเป็นมันเป็นถุงมันเป็น มันเป็นถุงงี้เลยเหรอพี่
ใช่เพราะว่าของเดิมต้องถอดออกมันติดมันติดท่ออินเตอร์
อ่า อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็จะมีค้ำเจ
ครับ
เอส โอ้โหบอกก่อนว่ามันมันมีกี่ชิ้นวะเนี่ยทุกคนมีค้ำหนึ่งชิ้นนะเป็น
คำเจ เอส
เจ เอส แล้วก็จะมีอีกค้ำ
อันนี้ Ultra Racing
หนึ่ง เป็น Ultra Racing
และอันที่อยู่ข้างในนี้ก็ค้ำอันนี้เป็นของคันไซ
คันไซ
ที่ปัดน้ำฝน Spoon
ที่ปั๊มฝน Spoon พร้อมลายเซ็นด้วยนะโอ้โห
ตรงนี้มีฝาปิดอันนี้ผมถอดไว้
อ่า
ระบายไว้ระบายอากาศกันกันเวลาฝนตกก็เอามาปิดใส่
อ่าครับพี่ อ่าครับพี่ อ่าฮะฮะ โอ้โหรายละเอียดเยอะมากอย่างคันนี้ supercharge กี่แรงม้าเนี่ยพี่
นี่จูนมาที่สไตเดอร์หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า
ร้อยหกสิบสามแรงม้าโอ้โหรายละเอียดเยอะมากอันนี้ผมถามเพิ่มดิรถพี่ตั้มใส่คำเยอะมากเลยมันขับขี่ดีขึ้นเยอะไหมพี่
ครับ ตึงทั้งคันครับขับดี
ตึงทั้งคันเลยเหรอ
ไม่มีหลุดโค้งครับให้ใส่แรงๆก็ไม่มีหลุดเพราะผมใส่ทุกชิ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ครบหมดเลยครับ
ก็ขับดีขึ้นเลยถูกป่ะพี่ตั้ม
ครับ
ขับดีขึ้นเลยแล้วต่อไปคันนี้มีจะทำอะไรเพิ่มอีกไหม
เอ่อมันน่าจะไม่มีที่ทำเลยครับที่ยังไม่มีมันเหลือแค่กระจกที่ยังเป็นของเดิม
อ่าครับพี่
ถ้ากระจกกระจกนอกมันจะเป็นข้างหน้าเขียว
อ่าฮะ
เขียวชาแล้วก็ข้างหลังเป็นเป็นสีดำ
อ่าครับผมโอ้โหคันนี้คือเอาตรง
แล้วก็ มันมีหลังคาแก้ว
อ่าครับพี่ที่ยังไม่ได้ทำเนาะ
ตัวถ้าเป็นใช่
โอ้โหแต่เอาจริงนะทุกคน
เปลี่ยนครบหมดครับ มันจะ
อ่าฮะ
เอ่อ มีค้ำคัดโกะมันหลายชิ้นเลยครับ
อ่าครับพี่
แล้วก็จะมี ลูกหมากกันโคลงของฮาร์ดเลส
อ่าครับ อ่าฮะ
แล้วก็มีลิจิคอล่าหน้าหลังของ
อ่า
เอ่อสปูน
อ่าครับพี่โอ้โหรายละเอียดเยอะเยอะจริงทุกคนบางชิ้นอาจจะจำไม่หมดนะคันนี้เพราะว่ามันเยอะมากๆคันนี้คิดว่าน่าจะล้านกว่าเลยนะเนี่ยพี่ใช่ไหมโดยรวมเนี่ย
ครับ มันเยอะมากครับ ไม่ไม่เคยนับครับเราทำไปเรื่อยๆสิบปีแล้ว
สุดจริงทุกคนเออ
ก็เปลี่ยนหมดแทบจะทุกชิ้นครับ
โอเคโอเคแต่ว่าก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไรให้ลงนะพี่ตั้มเนาะ
ครับ
โอเคได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวผมรบกวนไปอัดคลิปต่อในรถนะพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวขอไปวนสักนิดนึงมาดูซิว่า CR-Z Supercharge feel การขับจะเป็นยังไงแล้วก็ช่วงล่างบอกเลยว่าค้ำคือเยอะมากเดี๋ยวมาดูซิว่าการขับขี่มันจะเป็นไงเป็นไงทุกคนวันนี้จัดให้ดูแล้วนะกับ Honda CR-Z นะผมบอกเลยว่าแต่งแบบนี้คือ ระดับประเทศทุกคนหายากมากเลยนะนี่บอกเลยว่าพี่แกก็วิ่งมาจากโคราชเลยนะวิ่งมาให้ถ่ายนะเป็นไงสุดจริงดูดิ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนิดนึงนะทุกคนมาดูซิว่าสไตล์การขับขี่ CR-Z จะเป็นไงไม่เคยขับเลยนะอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในรถเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างในกับเจ้า Honda CR-Z เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ผมถามเพิ่มพี่ตั้ม
ครับ
รถเดิมกับก่อนที่เราจะทำเครื่องเนี้ยมันแตกต่างกันเยอะไหม
เยอะครับ
อ่าฮะฮะ
ก็หกสิบม้าครับ
อ๋อคือเครื่องเดิมเขาแค่หกสิบม้าเหรอพี่
ไม่ครับ เครื่องตอนที่ทำเป็น เอ็น เอ อ่ะที่ญี่ปุ่น
อ่า
เอ่อเทซีสปอร์ตอ่ะ
อ่าฮะ
บินมาจูนให้ตอนนั้นมันได้ประมาณร้อยสามแรงม้าครับ
ร้อยสามแรงม้าโหก็คือตอนนี้ก็ขยับไปประมาณร้อยหกสิบสามโดยพี่
ครับ ได้ม้ามาหกสิบตัวคือไม่ได้ไม่ไม่ได้เอามาเยอะครับ
ร้อยหกสิบ อ่าครับ อ่าฮะ
เอากลับใช้งานให้มันครบทุกอย่าง
อ่าครับ บูทเท่าไหร่อ่ะพี่
boost มันจะไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ บาร์ มันเพราะว่ามันเซนเซอร์มัน
อ๋อ
map เซนเซอร์มันจะตัด
อ่าครับพี่ครับพี่
ที่ศูนย์จุดสี่ บาร์
อ่าครับพี่ แต่รู้สึกรถพี่นี่แบบช่วงล่างแน่นมากเลยนะ <laughs> ใช่ไหม
คือมันใส่ทุกจุดเลยครับ ไม่มีไม่มีที่ใส่
เออคือค้ำ คือค้ำมันเยอะจริงอะทุกคน
ค้ำทุกอย่าง
โอ้เยอะมาก
ครบหมด
เยอะจริง
จากตอนที่ถ่ายไปตอนนั้น
อ่า
รถเปลี่ยนไปแทบจะ
อ่าครับผม
เยอะมากอะแทบจะไม่เหลือของเดิม
อ่าครับผมปกติในไทยนี่เขาแต่งกันขนาดนี้ไหมพี่ในกลุ่มไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไอ้พวกของแต่งที่ ที่พี่หาหามาเนี่ยมันมันหายากไหมของแต่ง CR-Z
ของญี่ปุ่นครับต้องสั่งญี่ปุ่น
เราต้องสั่งญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย
สั่งญี่ปุ่นหมดครับ
คือสุดมากเพื่อนไม่เคยเจอ CR-Z ที่แต่งขนาดนี้เลยนะ โอ้โหหนักมากต่อไปก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ทำแล้วเนาะพี่ตั้มเนาะคันนี้ มีไหม
ยัง ก็
มันมีสามารถเติมเติมได้อีกไหม
มันมันมันเหลือมันมันมันเหลือแค่ที่ยังไม่มีก็มีกระจกอะครับกระจก
อ่าฮะฮะ
สีชาข้างหน้าเขียวแล้วก็ข้างหลังดำ
อ่าครับพี่
แล้วก็หลังคาแก้ว
อ่าครับพี่ อ่า
แล้วก็ ถ้าเป็นคอนโซล Final Label มันจะมีปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงซ้ายมือแล้วก็
อ๋อ
คอนโซลกลางมันจะเป็นมีมีปุ่ม
อ่าครับพี่
เอ่อเบรกมือไฟฟ้า
อ่าครับ อ่าครับ
แล้วก็ ที่เท้าแขนมันจะเป็นที่เท้าแขนยาว
อ่าครับ อ่าครับ เฮ้ยแต่ผม
มีมีแค่นี้ครับที่ที่ที่มันเป็น
อ่าครับ
option เสริมที่มันไม่เหมือนกับ
อ่าครับ
CR-Z ทั่วไปประมาณนั้นแค่นั้นมันก็เปลี่ยนเป็นหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยทำไม ทำไมเบรกมันดีจังเลยอะพี่
เบรก Spoon ผ้าเบรกมันดิกเซลอย่างรุ่น
อ่าครับ
รุ่นดีอะสีทองตอนแรกใส่สีเงินแล้วเปลี่ยนมาเป็นสีทองรุ่นรุ่นสูงสุด
อ่าฮะ เออเฮ้ยรู้สึกว่าเบรกโคตรหนึบเลยทุกคนแล้ว
แต่ข้างข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าเป็นดิกเซลข้างหลังเป็นเอ่อเน็กเซอร์สีแดง
อ่า อ่าครับพี่ครับพี่ โหสุดมากเลยอะคือแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอะทุกคนเพราะว่ามันมีแต่ของแต่งทั้งหมดเลยอะ
เดี๋ยว ต้องต้องกดปุ่มสปอร์ตลอง
อ่า
ปุ่มกดปุ่มสปอร์ตนั่นนะแล้วลองแล้วลองกดดู
อ่ากดกดไงอะพี่ มันกดไงอะ
นั่นน่ะด้านข้างปุ่มสปอร์ตเห็นไหม
อ๋อมีตรงนี้
อ๋อเออมันจะไม่แรงต้องกดปุ่มสปอร์ตมันถึงจะแรง
อ๋อ โอเคมันก็จะดึง
แต่ว่าลูกระนาดมันเยอะ
โอเคมันก็จะดึงดึงดึงกว่าเมื่อกี้โอเคเมื่อกี้แสดงว่าอยู่ normal เนาะปกติธรรมดา
ใช่ หมดหมดธรรมดาครับ ใช่
โอเคโอเค
มันจะไม่แรง
โอเคได้เลยพี่ตั้ม ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ตั้มฝากกลุ่มหน่อยเผื่อมีเพื่อนๆขับ CR-Z อยู่อยากจะเข้ากลุ่ม
ก็ CR-Z Owner Thailand ครับ
อ่าฮะ
อ่าเฟซบุ๊กนะครับ
อันนี้พี่เป็นแอดมินเลยเหรอ
ใช่ครับผมเป็นแอดมินเป็นคนทำก็
อ่าฮะ
รวมทั้งประเทศครับ
รวมทั้งประเทศเลย
คือเฉพาะเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับเฉพาะคนที่มี CR-Z จริงๆครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
ครับ
อันนี้ถามเพิ่มพี่ CR-Z เนี้ยปัญหามันเยอะไหม
แทบไม่มีครับ
แทบไม่มีเลย
น้อยมากเพราะว่าตั้งแต่ซื้อรถมาก็มีแต่แต่งแทบไม่ค่อยไม่ค่อยมีซ่อมครับ
อ่าครับผม ตอนที่ซื้อมาตอนป้ายแดงราคามันแพงไหมพี่
ผมซื้อเงินสดเอ่อสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
โอ้
เดิมๆไม่ไม่สองสองล้าน
ตอนมาแรกๆก็ราคาก็เอาเรื่องแล้วเนี่ย
สองเอ้ยไม่ใช่สองล้านพูดผิดหนึ่งหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ล้านเก้าเปล่าพี่ เออล้านเก้า อ่าอ่าครับผม
ครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อ่าครับผม
ครับ รถคือรถเดิม
อ่าครับผมแล้วก็มาปั้นทั้งคันนะพี่เนาะ
ๆใช่ก็เปลี่ยนหมดทุกแทบจะทุกชิ้นนะ
ระยะเวลาในการทำกี่ปีเนี่ยพี่กว่าจะมาเป็นสภาพเนี้ยสิบปี
สิบปี ครับ
ยอดทุกคนไม่เคยเจอ ใครแต่งรถขนาดนี้เลยเนี่ย เอาจริงๆพี่ตั้มเคยมาถ่ายคลิปกับผมน่าจะประมาณสักห้าปีก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ห้าปีที่แล้วนะเพื่อน
ครับ
แต่ว่ายังไม่ใช่สภาพนี้นะ
นานแล้ว
นานแล้วนานแบบนานมากๆเลยตั้งแต่ผมจำช่องทำทำช่องแรกๆอ่ะ
จำไม่ได้ จำ จำได้แต่ว่ามัน มันนั่นเปลี่ยนไปเยอะครับแทบจะไม่เหลือของที่มันเป็นที่ถ่ายไปตอนนั้น
อ่าครับผม โอเคพี่โอเคได้เลยถ้าเกิดคันนี้มีอัปเดตยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวเราอาจจะเอามาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนเนาะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือถ้าเกิดใครที่ขับ Honda CR-Z อยู่ก็ลองดูคันนี้เป็นแบบได้หรือว่าใครที่อยากสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะก็ ทักไปสอบถามพี่ตั้มแกได้แล้วกันเนาะ
ทักมาในเฟซผมก็ได้ครับณัฐพลสุวรรณปัญญาภาษาไทยครับ
โอเคเดี๋ยวจะขึ้น จะขึ้น Facebook ให้แล้วกันนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากพี่ตั้มที่เอาคันนี้มาให้รีวิวขอบมากครับเนาะใครชอบกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
ก็ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย